นี่คือซ้อมแต่งงานนะครับ รอบสอง นี่เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเจ้าบ่าวจะเป็นใครนะครับ นี่แหละอุปสรรค ใส่ชุดอะไรก็แล้วแต่
สวยขนาดนี้ไม่น่าโสด
นี่ตรงนี้มีกระต่ายโอ้ยน่ารักอ่ะเป็นไง
อันนี้เรื่องรูปเหรอคะ
เห็นร่างตัวเองแล้วเป็นไง
ร่างทอง
ร่างทองเออ
ร่างทอง
vlog 1วันกับปูเป้
ตอนนี้เรามาทำฟันตื่นมาก็คือบ่าย 3มาถึงที่ทำฟัน 4:30
คือไม่มีเวลาเลยอะคือเลื่อนทำฟันหมอประมาณ2 รอบได้มั้งใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรต้องทำเลย
วันนี้คือต้องแบบว่าต้องจับมาให้ได้เพราะไม่งั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะมีโปรแกรมทำอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับตอนนี้คือทำฟันเสร็จแล้วสีอะไรคะ สีฟ้าน้ำทะเลน่ารัก
จะใกล้ถอดเหล็กแล้ว
หมอบอกว่าใส่เชนมาหลายเดือนแล้วพักฟันบ้างแล้วใส่โอลิงอุ๊ย
วิเนีย ใช่ ทำไมผิวขาวออร่าจัง
แน่นอนค่ะ เพราะว่าใช้โจออนค่ะรบกวนกรุณานะคะ
เออ
อยากข่าวอย่างเงี้ยไปกดด้วยนะคะ หน้าช่องจบ
พี่ปอใต้ตาเป็นอะไรคะ
ดอลลี่ไอตะโกนค่ะ
<laughs> หลังจากเป็นฟันเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็
ที่หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะอีดอกรถติดมาก
<laughs> เราติดมาก
คือตีไปตีกลับตีไปตีกลับตอนนี้เรามาอยู่สถานที่ถ่ายโปรไฟล์กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายโปรไฟล์อะไรรอติดตามชมกันเลย
ไปกิน ชอบแหละ คือแบบนี้ชอบเหรอ
ฮะ ใช่
หางตาอย่างเงี้ยนะ
ประมาณนี้ใช่เห็นไหมเอวเป็นเอวนมเป็นนมปุ๊บปุ๊บใช่ไหม
ตียะ
สีอะ
นี่เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเจ้าบ่าวจะเป็นใครนะครับ
ที่บาท
คอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากให้เจ้าบ่าวเป็นใครคือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
โห
เสร็จแล้วชุดที่หนึ่ง
อันนี้คือชุดที่หนึ่ง
เสร็จแล้วชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งเป็นไง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลิศเชิด
เออ คือเขาบอกว่าเป๊ะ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 มาก คือแบบ
ว่าปังอลังการไหม
มาแล้วค่ะ
โอ้โห ชุดที่สอง ชุดนี้ดูเป็นตัวมึงนะ จริง เออ
ธีมสละโสดนะคะ
ไฮโซมาก ชุดนี้คือไฮโซ
ชุดนี้
ไฮเซลมาก
ว่าชุดอันนี้เขาเรียกว่า ชุด
after party ไง
สละโสดค่ะ ชุดสละโสด
สวยขนาดนี้ไม่น่าโสดสวยขนาดนี้ไม่น่าโสด
คิดว่ามีแฟนไหมคะ
คิดว่ามีนะ
ไปตามติดตามได้ในเน็ตเลยค่ะ
มันนอกมากในเน็ต <laughs> ก็ไม่ต้องติดตามได้ไหม
เอาเขาหมดยุคบูลลี่แล้วเขาหมดยุคบูลลี่แล้วค่ะอีกระเทย
ไม่ใช่ แล้วคืออะไรติดตามในเน็ตคืออะไรก่อน
อันนี้ ก็ในเน็ตไงโซเชียล
นี่คือมีกระต่ายโอ้ยน่ารักอ่ะ กระต่ายลองเมี้ยวเหรอ
เ
เสร็จแล้วชุดที่
เป็นกระต่าย สองตอนนี้คือกี่ทุ่มแล้ว
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้คือ สามทุ่ม48แล้วนะครับผม
ฮะ
สามทุ่ม48
สามทุ่ม48ใช่เออก็พอดีคือสุดท้ายแล้วค่ะ
จะ 4 ทุ่ม
โอ้โห
ตายแล้วเออ
โอ้โห ชุดนี้เลิศว่ะ เสีย
ชุดนี้เป็นชุดที่ว่าฉัน request มาที่อยากถ่าย
เสียมาก
นี่แหละคือตัวเรา
ทุกคนว่าเสียไหมครับ ใครว่าเสียคอมเมนต์มา โอ้โห อื้อหือ
อันนี้เลือกรูปเหรอคะ
เป็นไง เห็นร่างตัวเองแล้วเป็นไง
ร่างทอง
ร่างทองเออ
ร่างทอง
เสร็จแล้วชุดสุดท้าย
เสร็จเป็นเวลากี่โมง
ดูสิ
สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้ไปค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งชุดไหนเอาให้คน request มาว่าชุดไหนสวย1 2 3คอมเมนต์บอกหน่อย
ออกมาปุ๊บเจอเลย
ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่อีกไม่ใช่ สี่ทุ่ม45เอาเป็นว่าหมดงานวันนี้แล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้อีกก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกดติดตามด้วยนะคะทุกคนก็คือ TikTok อันนี้เป็น TikTok ใหม่นะกดติดตามครบ1 ล้านเปิดตัวแฟนใหม่ค่ะนี่แล้วก็ชอบชุดไหนกันคอมเมนต์หน่อยนะ1 2 3ปรึ้ง